มาครับโอ้โห ตั้งแต่วันแรกที่มานี่คือ2วันผ่านมานะ ผมทำใจกับการเติมลูกแก้วลูกนี้อยู่ อ่ะไปรับกิจกรรมเพิ่มเติมนะครับมาดูเปิดพวกโหลิ้นพันกัน โอ้โห อันนี้คือซ้ำกันใช่ไหมเนี่ยโอ้โหซ้ำในซ้ำซ้ำแล้วซ้ำอีกอ่ะ อ่ะเปิดไป ดูนะมันจะออกลูกที่เท่าไหร่ทุกคน เนี่ยที่ผมไม่อยากเติมเนี่ยที่ผมไม่อยากเติมเนี่ยที่หลายลูกนี้ที่ผมแบบไม่เปิดไม่ทำคลิปเปิดลูกแก้วเพราะว่าหนึ่งคือมันเกลือเกินไปผมเก็บไว้เปิดทีเดียวดีกว่าแล้วก็ไม่ต้องเติมอ่ะเปลืองตังค์ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ละ เนี่ยเห็นไหม มันเกลือขนาดนี้ทุกคนจะให้ผมเติมเอาอะไรเนี่ยเห็นไหม เนี่ยดูดิเนี่ยอีก10ลูกนี่ก็ได้แล้วนะ คือมันเกลือเกินอ่ะเกลือเกินอ่ะไม่ออกให้เลยออกลูกสุดท้ายอ่ะมัน น่าเกลียดตรงๆทีมงานน่าเกลียดเกินอ่ะ ไป ดู ไม่ออกโอ้โหลูกสุดท้ายจริงๆอ่ะดูดิ เนี่ย ดูลูกถ้าลูกนี้ไม่ออกนี่คือน่าเกลียดแล้วนะเนี่ยเห็นไหม ลูกสุดท้ายจริงๆอ่ะเนี่ยเปิดอีกหนึ่งลูกก็คือได้แน่ๆ คือมันรู้อยู่แล้วว่ามันจะออกอ่ะ อย่างน้อยก็ได้ซาซีอ่ะ อย่างน้อยก็ได้ซาซีอ่ะคิดในแง่ดีไอกิจกรรมนี้นะครับสมมุติว่าเราเปิดทุกคนเห็นไหม ตามครั้งเนี่ยครับ61ครั้งแรกเนี่ยครับถึง120กว่าครั้งเนี่ยมันจะได้3คะแนนต่อ1ครั้ง1ลูกนั่นแหละและไอคะแนนพวกเนี้ยเอาไปทำอะไร ก็ไอคะแนนเหล่านี้ครับก็จะเอาไปแลกลูกแก้ว The Promise Neverland นั่นแหละครับก็คือแทนที่ทีมงานเนี่ยจะปรับให้การสุ่มเนี่ยมันจำนวนลดลงแต่ไม่ เราไม่ทำอย่างนั้นเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไม่ได้ตังค์เอามาตังค์พวกแกมาเอาแล้วเอาเกลือไปกิน <laughs> คือแบบโอ้ หมดกับจะพูดกับทีมงานจริงๆอ่ะ นี่นะครับคะแนนที่จะได้เนาะตามที่เห็นกันเลยนะครับหลายคนก็บอกว่าไม่ต้องเติมเก็บฟรีเก็บฟรีนะครับถ้าดวงไม่ดีจริงอ่ะมันไม่ได้หรอกเอาจริงๆไหมคือลูกแก้วมันไม่ถึง60ลูกอยู่แล้วครับคือทำให้ผมรู้สึกที่เป็นแฟนคลับ The Promise Neverland นะ ผมรู้สึกว่า 59 ลูกผมไม่รู้ว่าใครเปิดแล้วแบบอย่ามาเห็นว่ามาขิงใส่กันนะ <laughs> อย่ามาเห็นนั่นในคอมเมนต์บอกว่าลูกหนึ่งสองลูกได้นี่เอ้ยอยากให้เห็นรอเล่นขิงได้ครับขิงได้นะโอ้เราจะเป็นแบบลุงข้างบ้านก็ไม่ได้เราขิงได้แฟนคลับขิงไม่ได้ป้าบอโอ้โหผมไม่ใช่คนแบบนั้นฮัลโหล เปิดไปแล้วกันนะเดี๋ยวเปิดให้ดูด้วยเปิดให้ดูแถม <laughs> อันนี้เหมือนจะได้แล้วนะครับเหมือนจะใกล้ได้แล้วเนาะ เฮ้ยอย่าเลื่อนหนีดิ อ๋อมันหมดเลยเหรอโอ้เมื่อกี้นี่เสียดายมากเลยนะแล้วถ้าใครสงสัยนะครับว่าอยู่ดีๆเนี่ยมันโผล่มาแบบเปิดไปแล้วส่วนหนึ่งเอาแล้วส่วนที่เปิดไปแล้วมันหายไปไหนก็คือส่วนนี้แหละ ไอ้ส่วนนี้คือเราเปิดก่อนนะครับก่อนที่เราจะไปต้นคลิปนั่นแหละคือมันก็ไม่ต้องสงสัยครับมันก็เกลือเลย มันก็มีแต่เกลือกับเกลือคือแบบออกซ้ำๆแบบโอ้โหแต่คลิปนี้ผมต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าผมอัดไปแล้วแล้วผมก็ไป เอนหลังไหนเอนหลังอยู่บนเตียงรู้สึกว่าไม่เมื่อยเนาะหลับโอ้โหเรียบร้อยครับโผล่มาอีกทีนี่คือแบบ มา อย่างน้อยก็อย่าเกลือขนาดนั้นเนี่ยจริงๆอ่ะกดไป โอ้โห โอเคอย่างน้อยก็ได้ชื่นใจ ถ้าไม่ติดว่าลูกแก้วเนี่ยครับมันออกยากเนาะส่วนตัวผมแล้วผมมองว่า skin The Promise Neverland เนี่ยครับผมโอเคหมดแทบทุก skin นะคืออันไหนก็ได้อะ ไม่ว่าจะเป็นนอร์แมนเอมม่าเนี่ยไอ้ลูกแก้วลูกเนี้ยผมว่าอันไหนก็ได้ครับคือ skin เนี่ยครับมันออกแบบมาดีมากๆเนาะมีแค่ skin เดียวเท่านั้นแหละที่ผมรู้สึกติดใจก็คือ skin ของปีเตอร์ราทรีครับที่ผมอยากได้น้อยที่สุดนะแต่ถามว่าอยากได้ไหมก็อยากได้นะ ผมอยากได้มูจิก้าครับอันดับ1อันดับ2คือซาซีอันดับ3คือซองจูอันดับ4คือปีเตอร์ราทรีสำหรับลูกนี้นะ แต่ว่าได้ซาซีมาโอเคครับผมชอบนะสวยสวยสวยดีมาแต่ออร่าดาบนี่คือแบบ มีออร่าแบบสีขาวๆรอบๆด้วยนะทุกคน ดาบข้างหลังเนี่ยเราสามารถปรับได้นะครับให้แบบ เข้มหรืออ่อนเนาะ คล้ายๆกับปรับเพอร์ซีปกตินั่นแหละ ดาบข้างหลังปรับได้ดูซิ นี่ อันนี้มือแดงๆนี่ไม่เกี่ยวนะครับอันนี้เป็นประดับเนาะ ตอนไปรีวิวน่าจะใส่หรือถอดดีนะ ทุกคนสังเกตดีๆนะครับท่าของอันเดสอันเนี้ย skin เนี้ยจะเป็นการแบบปักดาบแบบคว่ำมือนะไม่ใช่แบบปักดาบแบบตัวละครเพอร์ซีปกตินะเพอร์ซีเนี่ยครับจะเป็นการแกว่งแกว่งตวัดมือแบบตรงๆอ่ะแต่นี่คือแบบคว่ำมือลงแล้วก็แบบปักลงพื้นอ่ะ เอาเป็นเท่านี้แล้วกันครับเดี๋ยวคลิปเพอร์ซีเนี่ยครับน่าจะมาไวที่สุดที่จะไวได้แหละ <laughs> อย่าลืมแปรงฟันด้วยนะครับและอย่างอื่นๆมีอะไรบ้างกิจกรรมครับกิจกรรมก็เป็นของ The Promise Neverland นั่นแหละ เราสามารถมาทำกิจกรรมรับของรางวัลได้นะครับอันนี้ก็จะมีการล็อกอินเนาะ แล้วก็อันนี้ก็จะมีการเล่นครับเราเล่นนะครับแต้มที่ได้เนี่ยเราสามารถเอามาแลกดอนกับกิลด้าได้นะครับ ซึ่งแต้มมันไม่ได้เยอะครับอันนี้ก็จะเป็นของกิลด้าเนี่ยครับจะเป็นการปั่นไฟนะครับส่วนของดอนเนี่ยครับจะเน้นการจุกเนาะไอดีนึงละ แล้วนี่ก็จะเป็นข้อความนะครับเขียนข้อความเพื่อรับ100หลอดไฟอ่ะเราสามารถใช้สติกเกอร์ตรงนี้ได้นะใช้ได้ทุกอันนะไม่ใช่ใช้ได้แค่อันไหนอันหนึ่งนะใช้ได้ทุกอันครับเนี่ยอย่างอื่นก็จะมีการกดข้อความนะครับกดข้อความแต้มกิลก็ reset ครับเหมือนเดิมเนาะ การกดข้อความเนี่ยครับสมมุติว่าเราเล่นอยู่ในเกมเนี่ยมันจะมีบางจังหวะใช่ไหมข้อความมันจะเด้งให้ครับให้เราเนี่ยสามารถกดส่งไปได้นะ แล้วก็กดสมมุติว่าเราเล่นลัคกี้กายเนี่ยเราได้ไอเทมอะไรมาหรือว่าเป็นตัวละครอื่นผมว่าน่าจะแสดงเหมือนกันครับคือเราเนี่ยครับจะสามารถส่งบอกได้ว่าเราเนี่ยได้ไอเทมอะไรมานะ แต่ถ้าใครไม่ชอบนะครับสามารถปิดได้นะสมมติว่าตรงนี้นะครับบล็อกข้อความฟังก์ชันเร่งด่วนอะไรประมาณนั้นแหละเราสามารถปิดได้นะครับอัปเดตก็มีประมาณเท่านี้ครับคือมันไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นเนาะเพราะว่าอัปเดตใหญ่นะครับมันเข้ามาแล้วนะส่วนเรื่องอื่นเนี่ยครับมีอะไรกันบ้างวันเกิดของนักไวโอลินนะครับคือวันที่ 27 ตุลาคมครับอย่าลืมแปรงฟันกันด้วยนะครับ